เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกคนครับ กลับมาเจอกันในเกม The Joy of Creation โหมดเนื้อเรื่อง EP แรกนะครับ ในห้องนอน EP 2 ในห้องนั่งเล่น และห้องต่อไปคือ ห้องทำงานนะครับ ไปติดตามความหลอนกัน คราวนี้จะเป็นใครครับ ลูกรอดด้วยนะ แม่รอดด้วยนะ อันนี้พี่อุ่นเดาว่า พ่อแน่นอน Let's go
For years, I've thought that what I saw was just a bad dream.
เป็นเวลา หลายปี ที่ผมคิดว่าสิ่งที่ผม เห็น
Something that couldn't possibly have been real.
คือฝัน ร้าย ที่ไม่อาจเกิดขึ้น จริงได้
Why would it?
ทำไมเป็นแบบนั้น
Monstrous beings coming to get a helpless child from the shadows,
สัตว์ประหลาดเข้ามาเอา ตัวเด็กไปจากเงามืด
poking their heads out from under the bed, peeking through the closet.
โผล่หัวออกมาจากใต้เตียง แอบมองผ่านตู้ เสื้อผ้า
Just a usual nightmare for a kid, right?
ก็แค่ฝันร้ายธรรมดา ของเด็ก
No matter how real it felt.
ถูกไหม ไม่ว่ามันจะเหมือนจริงแค่ไหนก็ตาม
Well, most of what came after is foggy.
หมอกหนา
Felt more like a dream than the actual nightmare itself.
เหมือนอยู่ในความฝัน ฝันร้ายที่เกิดขึ้นจริง
Mom came to rescue me,
และแม่ก็มาช่วยผม
picked me up and carried me away.
ไว้
I was scared for my life.
อุ้มผมออกไป
It was the scariest moment of my life, for sure.
ได้เกิดมา มันเป็นช่วง เวลาที่น่ากลัวที่สุดในชีวิต
I've never been a crybaby, though.
ผมไม่ใช่คน ขี้แย
Even when I was a kid,
แม้ผมจะเป็นเด็ก
people have told me they've never seen me cry, or yell,
ก็ตาม คนอื่นๆไม่เคยเห็นผมร้องไห้
or even scream.
ตะโกนหรือกรีดร้อง
So even if I was terrified during all of it,
แม้ว่าตอนนั้นน่ะผมจะกลัวมากก็ตาม
I would have been silent the entire time.
แต่ผมยังคง นิ่งเงียบ
But that was the strangest thing about that night.
แต่นั่นเป็นสิ่งแปลก ประหลาดที่สุดในคืนนั้น
Even though I never made a peep, as I was being taken outside by my mother,
ผมไม่กล้าแม้แต่จะลืมตา
away from the nightmare,
ตอนที่แม่อุ้มผมออกจากฝันร้าย
I still vividly remember hearing my own screams.
ผมยังจำได้ชัดเจน ว่าได้ยินเสียงกรีดร้องของตัวเอง เสียงกรีดร้องของเราเองนะครับ นี่ไง
Nick?
นิกพ่อเหรอ
Nick?
นิกโหมืดจัดเลย เวนเอ้ย อุ้ย อะไรอะ
What is happening?
เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
This isn't real. This isn't real.
มันไม่จริงอะ
Real.
มันไม่ใช่เรื่องจริง
Just dreaming. None of this is real.
มันแค่ความฝัน ไม่ใช่เรื่องจริง
Huh?
ฮะ ประตูเปิดเอง โอ้โห ตาแบบนี้
God.
พระเจ้า
Freddy?
เฟรดดี้กันเหรอ โอ้โห เดินมาด้วย
Freddy, what are you doing?
เฟรดดี้ แกทำอะไร
What are you
โอ้พระเจ้า
No!
วิ่งครับ วิ่ง โอ้โห มาแบบนี้
Oh, God!
โอ้พระเจ้า
No, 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 no. What is this?
ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ อะไรวะ
Help!
ช่วยด้วย
Somebody help!
ใครก็ได้ช่วยด้วย
Mel!
เบล
Nick!
นิก
Anthony, Sam, where are you?
แอนโทนี แซม คุณอยู่ไหนอะโอ้โห หายไปหมดเลย มันหายไปแล้วครับ เฮ้ย
What is going on?
แม่งเกิดอะไรขึ้นวะ เนี่ยครับห้องทำงาน กับไฟฉายคู่ใจ อลันเวกหรือเปล่า นี่มัน
For the Monster Slayer. The monsters are around the house.
สับฆ่าสัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาดอยู่รอบบ้าน
Here's your trusty flashlight to slay them.
ไฟฉายที่คุณไว้ใจ ใช้เพื่อ จัดการมัน
We hide from the monsters. They were
ซ่อนตัวจากสัตว์ประหลาด
mean to Mommy.
มันหาฉัน
So we hid where you always tell us to hide.
ซ่อนในที่เราซ่อน กัน
Much love, Nick,
ด้วยรักนิก
Sam,
จากแซม
and Anthony.
นิกกับแซมนี่ ลูกเราใช่ไหม แต่ว่าลูกเราไปซ่อนนะครับ มา ถึงการเล่นการควบคุมนะครับ สามารถเดินได้นะ แล้วกด Space Bar นะเพื่อนั่งหรือยืน คลิกซ้ายเพื่อ Interact น้อยนะคราวนี้นะครับ ไม่เยอะ เหมือน EP ที่แล้วเลย มาครับ มาที่ห้องทำงานของเรา มารอดูกันนะ
All right.
โอ้หอบจัดเลย
All right. It has been,
ผมไม่รู้อะ
I don't know, hours, days. I don't think it matters here anymore.
ไม่รู้ว่าจะจัดการยังไง
All the clocks in the house have stopped.
นาฬิกาทุกเรือนในบ้านอะมันหยุด เดิน
I don't even think the sun is ever coming up. I'm not crazy.
ไม่รู้พระอาทิตย์จะขึ้นเมื่อไหร่อะผมไม่ได้
Whatever has brought them here must have done this too.
บ้านะ ใครก็ตามที่พาพวกมันมาค
I don't know how much time has passed.
งทำเหมือนกัน
I just know that I
ผมไม่รู้ว่ามันผ่านมาแค่ไหนแล้วอะ
can't leave.
แต่ผมออกไปไม่ ได้
They're waiting for me outside. Only here is safe.
เพราะมันรอผมอยู่ข้างนอก มีแค่ที่นี้ที่ปลอดภัย ผ
I've left these messages for myself too.
มจะฝากข้อความพวกนี้ เพื่อที่ จะเตือนความจำ
Remember, help me remember what they do, how they act. I mean, they all want to get inside, but
ช่วยจำใน สิ่งที่พวกมันทำ พวกมันต้องการเข้ามา แต่
come on,
เฮ้ย เอานะเอานะ
do this. I can do it. Just,
เราทำได้เราทำได้
oh, okay.
โอเค
I'm using an old camera system I installed for fun in the house a long time ago.
ผมใช้กล้อง เก่า ที่เคย ติดตั้งรอบบ้าน
I've only managed to recover 3 of the cameras so far, but this is more than enough.
ผมจะได้ เห็นหุ่นพวกนั้น
I can watch the animatronics coming near me with these.
คอยดูพวกมัน
3 monitors, 3 entrances.
จอ3 จอ กับ ประตู 3 บาน
They haven't come in a while, but I know they'll be back soon.
พวกมันไม่โผล่มาสักพักหนึ่ง แล้วอะแต่พวกมันมาแน่ผมแน่ใจ
They become impatient, louder, faster.
พวกมันกระเหี้ยนกระหือรือมากเลยตอนนี้
Especially
แล้วก็ฟ็อกซี่
Foxy. Foxy, yeah,
ใช่ฟ็อกซี่
he's the one who's been tormenting me the most.
เขาอะตัวทรมานเลย
I don't know where he comes from.
ที่สุด
I don't know how, but he just appears near an entrance.
ผมไม่รู้ว่ามันมาจากไหน ยังไง แต่เขาจะโผล่มาที่ ประตู
I can hear him coming. He growls and scrapes the door.
เราจะได้เสียงเขาอะข่วนประตู
I just watch him through the cameras, and he eventually goes away.
ก็แค่มอง เขาผ่านกล้อง
So I need to look at him in the monitors.
เขาจะหาย ไป ดังนั้น แค่มองเขาผ่านกล้อง
I guess he doesn't like being watched, huh?
ก็อาจจะไม่ชอบให้ใครจับตาดูนะ คำแห้ง
Freddy,
แล้ว ก็เฟรดดี้
he's here. I can see him. He's not like the others.
เขา ไม่เหมือนใคร
He just stands there. He knows he can't get to me.
เขาจะยืนอยู่ตรงนั้น
He's just
แต่เข้ามาหาผมไม่ได้
waiting.
เขาจะรอ
I don't fully understand, but
ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจอะแต่
I know he isn't giving up.
ผมรู้ว่าเขาไม่ยอมแพ้ แน่ๆ
I want to get out of here. I need to find him.
หากผมต้องการออกจากที่ นี่
I just know it. He's the key to this.
ต้องหาเขาให้ เจอเขาเป็นกุญแจสำคัญในเรื่องนี้
God, I can't stay put here. I need to fight for my family.
ผมอยู่ที่นี่ไม่ได้อะ ผมต้องสู้เพื่อ ครอบครัว
God, they must be so scared.
กลัวไม่ได้
He's gone.
เขาหายไปแล้ว
He's gone. Okay.
เขาไปแล้ว
I have a flashlight ready with me.
โอเค
This might be suicide, but I need to try.
ผมมีไฟฉาย ที่อาจเป็นการ ฆ่าตัวตาย
If I see Freddy again, I'll just open up the door and flash his eyes as soon as he's there.
แต่ผมต้องลอง ถ้าเจอเฟรดดี้อีกครั้ง อ่ะ ผมแค่ต้องเปิดประตู
Yes, I can't let him hold me down like this forever.
และส่องไฟใส่ เขา ผมจะให้ เขาล้างผมตลอดไปไม่
I just hope this works out.
ได้
If it doesn't, then I...
หวังมันจะได้ผลนะ
Oh, honey,
ที่รัก
kids, if you are hearing this,
เด็กๆถ้าพวกคุณได้ยิน
I love you.
ผมรักคุณ
I hope you're safe.
หวังว่าพวกคุณจะปลอดภัย เอาแล้วเล่นแล้วเหรอ กดได้ครับอ๋อนี่ไง เห็นนะครับ เห็น3กล้อง3ตัวอันนี้ภายนอกนะ ไม่เจอครับ อันนี้ ปกตินะครับ อุ้ย พังเหรอเอาไม่พังนี่ อุ้ยเฟรดดี้ เฟรดดี้ลุกเหรอ บอกให้ส่องไฟครับ เฟรดดี้ส่องไฟ เฟรดดี้ เอ้ย นี่ โอ้โห ส่องไฟใส่ อย่างนั้นครับ เฮ้ย อันนี้เปิดได้เหรอ เปิดทำไมวะ เปิดทำไมก็ไม่รู้ เปิดได้แต่ไม่มีของครับ ไม่มีอะไรนะ อุ้ย นี่ไง เบิ่งไว้ โอเค ไปแล้ว แค่เบิ่งนะครับ ฟ็อกซี่อ่ะ หาต่อไป เฟรดดี้ส่องไฟใส่ ฟ็อกซี่แค่มองครับ 2ตัวเองเหรอ เฮ้ย เหมือนจะง่ายนะคราวนี้ เหมือนจะไม่ยากครับ easy แน่ รอบเดียวผ่าน อุ้ย นี่ไง ลุกสิวะ นี่ไง เปิด นี่แน่ ไฟฉาย เจอไฟฉายเข้าไป สะเทือนเลยดิ หาต่อครับ หาต่อ
Chica appeared Again, the stain on the wall came back too.
ชิ ก้า
God, I
กลับมาอีกแล้วอะ
don't know. It's just so
กับไอ้หลุมบ้านนั่น
horrifying. She just
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
wriggles and writhes back and forth trying to get out of there. I know how to stop her, though.
นี่
Whenever she shows up, her cupcake,
คือวิธีหยุดมัน นะ
I mean cupcakes, just
มันต้องหาคัพเค้ก
appear in my room.
ในห้องเหรอ
Or next to my room. I've seen them outside the entrances sometimes.
ในห้องฉัน กู กลัวแปลก็ต้องแปล
Anyway, they just appear. And if I flash them with the light, they go away.
อุ๊ยนี่ไง
There's three of them, I think, and if they go away, so does she.
ไอ้บ้าเอ้ยคัพเค้ก
She's slow, gives me enough time to find them, but I don't know how many places they can hide, so
คัพเค้ก คัพเค้กคัพเค้ก ไหนวะ ไม่มี
I have to search the room.
อุ๊ยอะไรอะ
I can do this.
ไม่มีไปยังไปแล้วหมดยังในเกะมีปะวะตัวอื่นมาไหมเนี่ยกูกลัวเหมือนกันนะเนี่ย ดูไวๆครับ ดูไวๆครับมีไหมไม่มี มองก่อนโอเค กูหาคัพเค้กต่อคัพเค้กคัพเค้ก ไม่มี ไหนวะอุ้ยกูกลัว ไม่มีไปไหนแล้ว เอาไม่มีอ่ะ อุ้ย เอา ว้าย บ้าเอ้ยนึกว่ามีแค่2ตัว ชิก้าไม่ยังหลอน เราต้องมองชิก้านะครับตราบใดที่เรามองมันนะ มันจะไม่ขยับนะครับแล้วก็ เราต้องหาคัพเค้ก โอ้ยเหงื่อตกเลย อ่ะครับมาใหม่อีกรอบ นึกว่ามีแค่2ตัวไม่ใช่ มี3แต่ไม่ใช่แค่3แน่นอนครับ คุณจะดูไวๆนะคราวนี้ครับ อาจจะมึนหน่อยนะน้องๆน้องใช้ความเร็วไง พูดว่าตอนแรกยังไม่ยากครับ ต้องให้ชิก้ามาก่อน หาคัพเค้ก มันจะมีเสียงนะ ต้องฟังเสียงดีๆครับ พูดแล้ว เร่งเสียงหน่อย โอเค เวลากรี๊ดนี่ลั่นบ้าน อุ้ย มาแล้วได้ไงมาเคาะประตูนี่แน่ เฟรดดี้เฟรดดี้เฟรดดี้ ยังไม่มาครับ นี่ไงเฟรดดี้อยู่นี่ลุกลุก เจอแสงสีฟ้าเข้าไปไง แสงพิฆาตดวงตาครับ นั่งต่อ เบิงต่อ คืออย่าเปิดมั่วไปเจอฟ็อกซี่ใช่ไหม เปิดหาเฟรดดี้เท่านั้นนะ ส่องไฟอ่ะ เงียบกริบ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ไม่เข็ดไม่จำ เจอพลังแสง สะเทือนสะดุ้ง นั่งต่อ มาอีกครับเสียงเหมือนด้านขวานะ นี่ไง ไอเสียงช่วยอยู่นะ
The stain on the wall came back too.
มาอีกแล้วครับ
God, I
ชิก้า ชิก้ามาครับ รู้แล้ว แค่ระวังไว้ หาคัพเค้ก ถ้าเขามานะครับ แล้วคัพเค้กอยู่ไหนวะ เราก็ไม่เจอนะตอนแรกอะ เอา มาแล้วนั่นไง มาแล้วจ้า เฮ้ยมันมีเสียงนะ เนี่ย นี่ไง ไม่มีแล้ว ไม่อยู่นี่ไม่อยู่นี่เสียงอยู่ด้านซ้าย นี่ ขอดูกันขอดูกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยจะมาแล้ว ยังดี ไม่ได้นะครับไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วต้องลุกแล้ว ไม่มี เค้กอยู่ไหนวะ มองไว้มองไว้ นี่เสียงนี้เสียงนี้อุ้ย ได้ไหม อ๋อได้ได้อุ้ยรอดรอด ไปแล้วกูนั่งต่อ โอ้ยระทึกเหมือนกันนะเนี่ย กูว่าไม่สองแน่เลยเอ้ยไม่สามแน่เลยกูว่ามาครบตี้ครับ ไม่เคยมีคืนไหน มาน้อย ต้องฟังเสียงด้วยนะเสียงคัพเค้ก เหมือนด้านขวาวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ซ้าย กลาง ก็ดีนะครับนี่ไงนี่ไงนี่ไง รูปแบบเกมมีหลายแบบ เล่นแล้วไม่เบื่อนะครับ มาอีกแล้วเฟรดดี้มาไหม แป๊บหนึ่งนะ นี่ไหมเรียบร้อยครับเจอหนึ่งเปิดม่านตบเฟรดดี้ อยู่นี่ไหม ไม่อยู่
Broke it! The bastard broke the camera! Damn it!
เอ้ยบ้าไอ้กล้องพัง
Bonnie just broke one of my cameras. I don't know what happened. He just And as soon as I realized he was there, he just took it down in one swing. They don't do that. None of them have ever.
วันนี้มันฉลาดมาก โอ้โหมาครบตี้เฮ้ยอะไรวะน่ะ
I still think I can do this.
เจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
I think. I just
อุ้ยเจอเฉย
contact. Do not look at Bonnie.
มีบอนนี่มาด้วยเหรอ
He's too smart. All of them are getting smarter, angrier. They're helping each other.
โอ้โห
All of them except Freddy.
มันบอกว่านาฬิกาไม่ ทำงานนี่ตี 2แล้วนี่
He's appeared since last time.
โอ้โห มากันใหญ่
I need to find him. I can hear his laugh taunting me.
จะรอดไหมเนี่ย
That damn... Right. I just need to react fast.
โอ้ย
Bonnie just moving around.
อุ้ยโอ้โห
If I just ignore him, he'll go away.
มันเกินไปแล้ว
All to you, Freddy.
อุ้ย กล้องกู มาแล้ว เสียงใครก็ไม่รู้ เจอครับหนึ่ง กูจะเจอเฟรดดี้ไหมเนี่ยสอง เปิดอุ้ย เปิดผิดตัว เปิดเจอฟ็อกซี่ เอ้ย เขาบอกว่าเสียงฟ็อกซี่จะไม่เหมือนเสียงคนอื่นนะครับ อาจต้องฟังดีๆว่ะ เอาใหม่เอาใหม่ เอาแต่รู้แล้วนะ รู้วิธีเล่นนะครับ เฟรดดี้ส่องไฟ บอนนี่ตบกล้อง ฟ็อกซี่มองผ่านกล้อง ชิก้าหาคัพเค้กครับ ครบทุกตัว รอบนี้ผ่าน แน่ๆ ยิ่งกว่าแช่แป้ง เล่นกี่รอบไปเนี่ย เจอทุกตัวตายทุกรอบ นี่รอบ4แล้วมั้ง ไหนวะ ไม่มาเหรอ เสียงว่าเสียงเคาะว่ะ ด้านซ้ายครับ นี่ไง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เสียงเคาะด้านซ้าย ไม่มีไม่มี เฟรดดี้หายไปไหนวะ นี่เขาบอกว่าเฟรดดี้ เงียบไปด้วยนะ ตอนที่บอนนี่มาครับ นี่ไงเฟรดดี้ ไม่รู้ฟังผิดหรือเปล่า เปิดเอาเข้าไป ให้สะดุ้งสะเทือนถึงดวงดาว ตานี้ต้องผ่านครับ ไม่เห็นใครนะ อยากรู้ว่าห้องต่อไปเป็นห้องยังไงครับ มันเพลินนะ ท้าทาย ไม่เหมือนภาคแรกอะที่มันมองกล้องห้องเดียวเลยครับ แต่อันนี้ยังมีการเล่นหลายรูปแบบ ขวามาครับ ไม่น่าเบื่อ อ้าว
Chica appeared again.
ชิก้ามาอีกแล้ว
Stay
ไปเลยครับ อ้าวมาแล้วจ้าลุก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  เป็นไง เป็นยังไง มันจะมีเสียงนะ แต่ส่วนมากอะเฟรดดี้โผล่มาไม่มีเสียงครับ แต่เหมือนฟ็อกซี่มีเสียง มาแล้ว หาก่อน นี่เสียงอยู่นี่หนึ่งตัว อยู่นี่ สองตัว มานั่งดูก่อน เร็ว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  ไม่เห็น นี่ไงเฟรดดี้ เฟรดดี้ก่อนเฟรดดี้ก่อน แล้วก็ แป๊บนึงแป๊บนึง มาเร่งเสียง โอ้โหลุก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  อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่นี่อยู่นี่ เจอครับ ไปแล้วไปแล้วโอเค ไหวอยู่ไหวอยู่อุ่น แค่ใจเย็น ทำตามขั้นตอนที่เหมาะสม อย่าโลก อย่าโลก ห้องไหนมีเสียงอย่าไปเปิดนะอย่าไปทะลึ่งเปิดเหมือนคราวที่แล้ว เน่าครับ นั่งต่อ คือมองหาเนี่ยมองหาเฟรดดี้นะ บอนนี่จะมากับเสียงเอ้ยไม่ใช่บอนนี่พูดผิดพูดถูก มาอีกแล้ว มาซ้ายใช่ไหม ไม่ใช่เฟรดดี้มา เฟรดดี้มานี่ มีเสียงว่าเมื่อกี้ได้ยินเสียง นี่ก่อนนี่ก่อน โอเคโอเคโอเคแป๊บนึงแป๊บนึงคนแป๊บนึง แป๊บนึงนะชิก้า เสียงอยู่นี่หนึ่งต้องหาสามตัวครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ สอง
Broke it! The bastard broke the camera!
อุ้ยอุ้ย
Damn it!
มาแล้วครับบอนนี่มาแล้ว
Bonnie just broke one.
ดูค่ะดูซะให้เห็นเต็มตาเฟรดดี้เฟรดดี้ เฟรดดี้ก่อน เรียบร้อย นั่งเบิ่งต่อ ไม่มีครับ มันพังกล้องก็จะยากหน่อยนะ ไม่มีกล้องให้ดูไงต้องฟังเสียงเอาครับ กระลุ้นเปิดเอาเปิดประตูเอานี่ไงมาแล้วขวา เรียบร้อย มาอีกแล้ว เฟรดดี้มาแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงเฟรดดี้ก่อน แล้วเสียง ไม่อยู่ตรงนี้ นี่ เปิดก่อน เราอยู่ห้องกลางห้องกลาง ไม่เจอนะ โอเคลุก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 ห้องกลางห้องกลาง มองก่อนมองก่อน โอ้ยสองตัวควบ ได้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  ได้ กล้องกูเสีย ไปกล้องหนึ่ง มาแล้วครับฟ็อกซี่ โอเค สองกล้องก็ไหวอยู่วะ มันซ่อมได้ไหมอะหรือมันจะกลับมาเอง เจ๊งสนิทเลยครับ คือกูต้องเปิดลุ้นเหรอเอาถามจริง นี่ต้องเปิดลุ้นเอา แม่งมาตอนไหน อย่าเปิดผิดห้องนะ มาแล้วครับ มันหายอีกแล้ว หนึ่งตัว สองตัว มีไหม มีสามตัวพอดีครับ ไป ขอดูกล้องหน่อย ฟ็อกซี่มา เฟรดดี้ล่ะ ห้องนี้ เฟรดดี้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 ครับ ทันอยู่ครับ เฮ้ยอาจจะรอดอาจจะรอด ไม่เจอว่ะ สอไว้เรียบร้อย กล้องเหลือตัวเดียว แล้ว กูจะลุ้นยังไงวะเนี่ย ลุ้นเปิดสด มาแล้วซี่ กูต้องลุ้นเปิดสด เสียงอยู่ด้านขวา สามตัวครับ นี่เหรอไม่มี อุ้ย แล้วกูจะดูกล้องได้ไงอะ สอง นี่ก่อนนี่ก่อน โอ้ยใครยืนอยู่วะ นี่สาม ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว แล้ว กล้องกู ไม่มี โอ้ยกูจะเปิดจะเจอไหมเนี่ย โอ้ย ดีนะมันไม่เล่นเรา นี่ไงไม่ได้รับมาด้านขวา เออโอเค โอเคครับ
I did it! I did it! I finally got him! I knew Freddy had something to do with this. I just opened the door and aimed at his eyes with my flashlight. I got staggered and left. Everything's gone quiet again. The cameras are back to normal. The clocks are starting to move as well, and
ฟังก็ ต้องฟังหากูก็ต้องหา
6 a.m. Yes, 6 a.m. I just need to wait for 6 a.m. Just like it's always been. The clock that's still frozen is the one above the door. It did move slightly at first, but now it stopped again. Maybe I should keep track of it just in case. I guess it's my final recording then.
หาไม่มี อุ๊ย อุ๊ยเดือดแล้ว โอ้ย มาอีกแล้ว ไม่มีครับ ผมไม่ชอบเลย เสียงอยู่ไหนวะ โอ้ยกูไม่ชอบเลยไม่ชอบไม่ชอบ นี่หนึ่ง สองเฟรดดี้เฟรดดี้ สามพอดีครับ สามพอดีครับขอนั่งดูกันผ่านเถอะผ่านเถอะ ฟ็อกซี่มาครับ โอเค แล้วก็ ลุกขึ้น ลุกขึ้นเบิงไม่มาว่ะเฮ้ยเฟรดดี้ไปไหนวะ ต้องนั่งดูครับ อย่าเปิดมั่วนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ผ่าน โอ้ย ยกเลิก เกม Final ภาคใหม่ ไม่ใช่ Final Fantasy นะ Five Nights at Freddy's ภาคใหม่ หยุดการผลิต โอ้ย สนุกนะพี่อุ่นว่าภาคเนี้ยมันไม่ยากเกินไปครับ มันยากกลางดีแล้วก็ มีรูปแบบการเล่นหลายแบบ สนุกทุกห้องเลยนะ ก็มาดูว่าห้องต่อไปนะเป็นห้องอะไร ไม่ต้องรอลุ้นครับ ขอไปดูก่อน แอบดูก่อนชาวบ้านเขา ห้องต่อไปคือ ห้องอีหยังวะ ใต้ดิน กูอยากออกเลย เป็นห้องที่เกลียดที่สุด ดีไม่มีห้องน้ำด้วย ก็เป็นว่านะครับ ไปตามชมพี่อุ่นได้ในคลิปหน้านะ ในเกม The Joy of Creation ก่อนไป กดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยเจอคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า